โอเคไหนๆก็เปิดเทอมวันแรกแล้วงั้นฉันมี challenge ให้พวกนายทุกตัวได้เล่นกันโอเค เพื่อเป็นการกระชับมิตรกันก่อนนะ โอเคต้นหอมแบล็กบ๊อบและซิด กฎกติกาเกมมันง่ายๆก็แค่ทีม A ก็จะอยู่ปกป้องธงและส่วนทีม B ก็จะอยู่สู้กับบอทเพื่อไม่ให้มันนั้นมาถึงธงง่ายๆแค่นี้ ทำไม่ได้ก็แค่สอบตกแค่นั้นเอง อ้อเผื่อไม่รู้นะแต่ละทีมสามารถขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างแค่นั้น โอเคทีม A ว่ามา มา ผมขอปืนกลกระบอกหนึ่ง เจ๋ง แล้วทีม B ล่ะว่าไงเออ ขอถังสีถังหนึ่งครับ อืม อืม อะไรถ้าเข้าใจกฎกติกาดีพอแล้วก็เริ่มเกมได้ อืม นี่สงสัยไหมว่าทำไมแนวหน้า มันต้องเอาถังสีไปด้วยถ้ามีอะไรอย่างอื่นให้เลือกเยอะแยะ อือฮึก็ผมไม่รู้นะ ทำไมคุณไม่เห็นบอกว่าจะเยอะขนาดนี้นี่มันเยอะเกินกว่าจะรับมือไหวแล้วนะนี่ขนาด wave หนึ่งไม่รอดเลยแล้ว wave ที่สองก็ อืม เฮ้ยไอคนมีปืนก็ไม่เคยได้อยู่แนวหน้าสักที <coughs> ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย เยี่ยมมากเจ้าต้นหอมนายได้พิสูจน์แล้วว่านายสามารถผ่าน wave ทั้งสอง wave ไปได้แต่อย่าลืมนะมันมีสาม wave เพราะฉะนั้นจะขอนำนายจะได้รู้จักกับ The Bobby เอาละบอกไว้ก่อนอย่าหาว่าไม่เตือนเขาเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หงุดหงิดและไม่ชอบคุยกับคนทางที่ดีเธอไม่ควรที่จะไปผูกมิตรกับเขาและที่สำคัญเลยคืออย่า เอาจานปลิวไปนู่นแล้วอ่ะ อย่างนี้ต้องวิ่งไปหาคนมีปืนแล้ว บ๊อบ อืมเดี๋ยวนั่นอะไรน่ะ ขอโทษทีนะเออคือตอนนี้บ๊อบโดนแดร็กไปแล้วแล้วแล้วน่าจะเป็นคนเดียวแล้วที่มีปืนแล้วเนี่ยจะฆ่ามันได้ อ๋อแบล็กล่ะ แบล็กเหรอนอนหลับอยู่ใกล้ๆเตียงไงแหละ ตีเข้าหน้าฉัน โอเคจะยังไงก็ช่างแต่เดี๋ยวเราต้องหาอยู่ไอ้ยักษ์นั่นได้ก่อนก็จะมันจะหาถึงตัวเรา ถ้าถามคนมีปืนนายถามถูกคนแล้วแหละ เหมือนกระสุนจะยิงไม่เข้านะ หอมถ้านายพาฉันรอดไปได้ฉันจะยกโทษเรื่องที่นายทำหน้าฉันแดงนะโอเค โอเค โอเคบทสรุปออกมาแล้วว่าพวกเธอสามารถฆ่าบ๊อบบี้ได้ด้วยขนมปังขึ้นรา เออแต่คุณครูแล้วบ๊อบล่ะจะว่าไง อ๋อบ๊อบเหรอเฮ้เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาหรอกเดี๋ยวจะจะแสดงอภินิหารให้ดู อืม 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 บ๊อบนายกลับมาแล้ว อืมเหมือนจะหมดเวลาของครูแล้วสินะโอเคงั้นครูขอตัวลาไปก่อนแหละบาย แต่เมื่อกี้นี้มันฤทธิ์เดชของพระเจ้าใช่ไหมไม่รู้สิถามบ๊อบเอาแล้วกัน